สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้
บ่อเดียวกันปะเนี่ย
มาหาบ้านใหม่ให้น้องปลา เนาะ
อันนี้บ่อ
บ่อเดียวกัน วันนี้จะพามาหาบ้านใหม่ให้น้องปลาแต่ว่านกมากินปลาครับท่านผู้ชม ปลาหางนกยูง เนี่ย สายตานกดีมากเลย แล้วก็จะนี่ดู นี่คือบ้านใหม่ของน้องปลากำลังทำความสะอาดอยู่ ปลาสองตัวครับปลาคาร์ฟ สีเงินแล้วก็สีส้ม เราจะลงบ่อนี้ อันนี้เราล้างตัก ใบไม้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ด้วยไดโวตัวใหญ่ขนาดสองนิ้ว ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำลงบ่ออยู่ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ตักใบไม้ตักไอ เศษดินเศษหินขึ้นมาเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะเตรียมตัวปล่อย พี่เขาลงบ่อสองตัว จะได้บ้านใหม่ บ้านใหม่อยู่แบบกว้างใหญ่ไพศาลเลยสะอาดเลย นี่ นี่คือรูน้ำทิ้งที่เราตัก น้ำ ไม่สะอาดลงทิ้งไปให้มันทิ้งไปข้างนอกเลย นี่ก็จะเป็นระบบออกซิเจน พอแล้วพอแล้ว ใส่แล้วเนี่ย เอาลงดิ ว่ายว่ายได้ยัง
แป๊บนึงพี่ ผมขอ ตัดรอบสุดท้าย เศษใบมงใบไม้เลย
ดีใจมากเลยครับสองตัวนี้จะได้บ้านใหม่ สำหรับบ้านใคร ที่อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟครับต้อง ทำบ่อแบบนี้ครับมีระบบกรองน้ำ หลายชั้นครับหลายขั้นหลายตอน แล้วก็จะมีลูกตัวกรองน้ำครับ ดำๆเนี่ยอยู่ตามบ่อ เป็นบ่อแบบ บ่อปูนครับ แต่ถ้าเรามีตู้กระจกแล้วก็สบายหน่อย เลี้ยงตัวเล็กๆ เอา ปล่อยปล่อยพี่เขาลงคืนสู่ธรรมชาติของบ่อปลาเดี๋ยวปล่อยปล่อยนะ เออ ค่อยๆลดลงไปเลยเอ็นลงไป เออ เออได้บ้านใหม่แล้วครับ ดีใจแล้วดีใจแล้วได้บ้านใหม่แล้วหลังจากที่อยู่ในถังมานานเป็นชั่วโมงเกือบตาย
อ๋อ มาที่
ไปอยู่ที่น้ำลึกที่พี่ ไปน้ำลึกก่อน ดูไอ้เงินไอ้ขาวนี่ดีใจมากเลยอะ ไอ้ส้มนี่ก็ จะหาที่ น้ำตื้นอย่างเดียวเลย
ช่วยกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาไว้นู่นเอาไปตรงน้ำลึกอ่ะ ตัวตัวเองใหญ่จะมาว่ายน้ำตื้น เออไปไปไปเออ ไปไปเอออยู่นั่นแหละแถวนั้นแหละน้ำลึก อยู่กันอย่างมีความสุขเลยครับท่านผู้ชมบ่อใหญ่มาก อยู่แค่กันสองตัว อยู่กันแค่สองตัวเอง
ตี
มันตัวใหญ่ไปแล้วมันน้ำมันตื้นอยู่มันเลยท้องมันติด ไอ้ขาวนี่สบายนะตัวเล็ก ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับวันนี้เราก็มาทำความสะอาดบ่อปลาครับหรือว่าสร้างบ้านใหม่ให้น้องปลาครับสองตัวครับ ทีมงานเราทำทุกอย่างครับขอให้ได้ตังค์ครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อส้วมท่อน้ำทิ้งท่อประปารั่วล้างบ่อปลาทำทุกอย่างครับท่านผู้ชมติดต่อมาทางเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ เรารับทุกงานครับไม่ว่าจะใกล้ไกลเรื่องราคาเราคุยกันก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นิ่งกับ
นิ่งกับน้ำใหม่อยู่ไง
ไอ้นั่นน่าจะว่ายไม่ได้
อ๋อเราลืมลืมเราลืม เราลืมปล่อยปลาไอ้นี่ไป เป็นเพื่อนมัน นี่ไง ท่านผู้ชมดูดิ โอ้ตายก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ เต็มท้องพาราเลย
มีการไฟเลย
อ๊บ นี่ครับปลาหางนกยูง ไปลงไปลงไปลงไป อยู่เพื่อนกันนะ ไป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 อันนี้ตายแล้วก็ไม่ปล่อย เป็นไงตายก็มีรอดก็เยอะรอดก็เยอะ ตายส่วนน้อย นะฮะปลาหางนกยูง อ๋อนี่ก็มาหาเหยื่อครับเนี่ยมาหากินปลาตาย ดูดิเรียบร้อยเลยตาดีมากเลยนก นี่ครับพอได้น้ำเยอะขึ้นไปไอ้ส้มก็ แหวกว่ายอย่างสบายอุราครับเมื่อกี้อยู่ในถังทำท่าจะเป็นจะตายครับ เราใจไม่ดีครับใจเสียเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นไงสดชื่นเลยว่ายสบายเลย นี่ไอ้ขาวไอ้ขาวก็ปกติดี ไอ้ส้มก็น่าจะรอดครับท่านผู้ชม น้ำขึ้นเยอะแล้ว สายยางสองเส้น